หนึ่งนาทีกับกปถ.
ปัจจุบันมีผู้ขับขี่จำนวนไม่น้อยที่ใช้ จี พี เอส ในการนำทางเพื่อให้ไปถึงจุดหมายปลายทางได้อย่างถูกต้อง ซึ่งก็มีประโยชน์มากมาย แต่ขณะเดียวกันก็อาจทำให้เกิดอันตรายได้เช่นเดียวกัน หากใช้อย่างไม่ระมัดระวัง เพราะการจดจ่อตรงหน้า จี พี เอส เพื่อกดหาจุดหมายปลายทางในขณะขับรถ โดยต้องละสายตาออกจากเส้นทาง อาจทำให้เกิดการตัดสินใจที่ผิดพลาด ขาดสมาธิ และทำให้เกิดอุบัติเหตุได้เพราะการละสายตาออกจากเส้นทาง แม้เพียงเสี้ยววินาทีเดียว ก็มีโอกาสเสี่ยงได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นหากจำเป็นต้องค้นหา จี พี เอส ควรจอดรถก่อน หรือให้ผู้ที่นั่งข้างๆ ช่วยตรวจดูเส้นทางจะปลอดภัยกว่า การใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยอย่างถูกต้อง จะนำมาซึ่งความสะดวกและปลอดภัย แต่การใช้งานบางอย่างที่ไม่เหมาะสมนั้น อาจก่อให้เกิดอันตรายต่อผู้ใช้รถใช้ถนนร่วมกันด้วยค่ะ
ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กรมการขนส่งทางบก กระทรวงคมนาคม